สวัสดีครับ เอ็ม บี อาร์ ซี นะครับผมวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาอยู่ที่อู่ บี วาย พี นะครับของช่างแจ็คบางยาแพรกนั่นเอง พูดถึงชื่อนี้เนี่ยทุกคนก็จะต้องนึกถึงรถแข่งคันหน้ายาวเครื่อง GD ใช่ไหมครับ วันนี้ผมจะพามาคุยกับช่างแจ็คนะครับว่าตอนนี้รถหน้ายาวเป็นยังไงบ้างนะครับพร้อมที่จะวิ่งแข่งแล้วหรือยังเดี๋ยวเราไปคุยกับช่างแจ็คกันครับโอเคครับพี่แจ็คสวัสดีครับ
สวัสดี
อ่าก็มาเจอพี่แจ็คนะครับ
ครับ
พอดีเห็นโพสต์ Facebook บอกว่าได้เวลาของเองแล้ว
ครับผม
แล้วก็มีรูปหน้ายาวอ่าผมเลยรีบเข้ามาอัปเดตเลยเพราะว่าคันนี้เป็นคันที่เพื่อนๆเนี่ยถามถึงเยอะมาก
ครับผม ครับ ครับผม
ลูกค้าผมที่อยู่ต่างประเทศ
ครับ
รอดูคันนี้อยู่ครับพี่แจ็ค
ครับ
แต่ก่อนอื่นก่อนที่จะไปอัปเดตตรงนี้เนี่ย
ครับ
ผมอยากจะสรุปผลงาน
ครับ
Racing Mania ครับ สองพันยี่สิบสี่ นะครับอ่ะอย่างหน้ายาวเราวิ่งไปตอนนั้นเราวิ่งเป็นการซ้อม
ใช่ ครับ เป็นการซ้อมวิ่งประมาณสามร้อยเมตร
ครับ
เข้าเส้นไป เจ็ดจุดหก
สามร้อยเมตรแต่ก็ เจ็ดจุดหกวิ่งเต็มเส้นก็รู้เรื่อง
ครับ รู้เรื่องครับผมครับครับ
อ่าโอเคแล้วก็เป็น Super Revo ครับ
Super Revo ก็เวลาดีสุด แปดจุดสี่
แปดจุดสี่
ครับ แล้วก็ได้แชมป์ประเทศไทย ส่วนของ Hilux Pro ก็เวลาดีสุด เก้าจุดหนึ่ง
เก้าจุดหนึ่ง
ก็ได้แชมป์ประจำปี
ก็ได้แชมป์ประจำปี
ครับ ใน ในรุ่น Hilux Pro เนี่ยเราได้ที่หนึ่งที่สองที่สามประจำปีเลยด้วย
เรียกได้ว่าไม่เหลือที่ยืนให้คนอื่นเลย
ไอ้ สามพัน เอฟ พี แอล แล้วก็สองพันห้าร้อย
<laughs> ครับ
เอส พี แอล เนี่ยเราก็ได้อันดับสอง
อืม
เอ่อ ของแชมป์ประจำปีทั้งสองรุ่น
ครับ
ครับ เราปีนี้เราส่งทั้งหมด เอ่อ ห้าคันก็มีถ้วยทุกคัน
อืมเจ้าของรถยิ้มทุกคัน
ก็ยิ้มทุกคันครับ
ยิ้มทุกคัน
ครับผมครับปีนี้เนี่ยผมก็ในส่วนของหน้ายาวก็ได้ทำการปรับปรุงเรื่องเครื่องยนต์ให้มีความคงทนมากกว่าเดิม
อืม อืม ครับ
สามารถรองรับแรงม้าระดับพันแรงม้าขึ้นให้ได้ ที่มันหายไปนานๆเนี่ยคือการวิจัยแล้วก็คิดค้นอุปกรณ์ที่มารองรับ
อืมอืม
ผมต้องการให้พร้อมที่สุดครับผม
อืมอืม
แล้วก็มีปัญหาเรื่องระบบส่งกำลังก็ได้ทางพี่เอ็มมา
อืม
support เรื่องนี้ด้วยเพื่อที่ส่วนใน
อืมครับ
Super Revo ก็มีการต้องมีการอัปเดตเครื่องยนต์เพิ่มขึ้นใหม่อีกแล้ว
ครับ
อีก step หนึ่ง แล้วก็ body ใหม่เนื่องจากรถ Super Revo คันเก่าเนี่ยมีแบกคู่แข่งประมาณร้อยกับสิบโล
โอ้เยอะนะครับพี่
ในในสนามคลองห้านะครับ ในหนึ่งห้าสิบ
เออ อ่าของเราตอนสอง
ผมวิ่งตันสองหกสิบ
อืมเห็นบอกว่า body ก็คือทำที่นี่จบเลย
body ผมก็ทำทำทำเองครับ
ทำเองเลย
พยายามทำ
body ใหม่เร็วขึ้นแน่นอน
ยังไม่รู้เลยพี่เอ็ม เพราะว่า
<laughs> น้ำหนักลงใช่ไหมถ้าเราคุยกันว่ามันเบาลงปุ๊บให้เครื่องยนต์เท่าเดิมเลยยังไงก็ต้องเร็วขึ้น
ครับ ครับครับ มัน มันจะตรงหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
<laughs> อืมแล้วส่วน Hilux Pro ล่ะครับ
Hilux Pro น่าจะเป็นการอัพ อัปเดต อัปเกรดเครื่องยนต์อย่างเดียวครับผมครับว่าว่าจะอัพเพิ่มยังไง
อืมอืมอืม
ว่าจะให้มันทนมากกว่านี้อะไรเงี้ย เพราะว่าใน weight ใกล้ๆ ใกล้ๆ แปดร้อยม้าเนี่ย ในรถอินเตอร์เนี่ย แล้วก็รถแบบยางแบบนี้อะไรแบบนี้มันมันสุดเหมือนมันสุดของเขาแล้วครับ
ยังแบบนี้แล้วอ่ะผมว่านะอ่าอ่าอ่า
อาจจะต้องขยับมาใกล้ๆเคียงกับพวกหน้ายาวอะไรเงี้ยครับ ความคิดผมนะ
ครับ
ครับ ไอ ไอตัวนี้แหละครับ จะเป็นตัวที่จะบอกว่าทุกอย่างจะผ่านไม่ผ่านเลยครับผมครับ
อืม
ครับ เพราะนี่มันจะ boost อยู่ประมาณสักร้อยถึงร้อยยี่สิบ
โห
ครับ แต่วันที่พันกับหกสิบห้าม้ามัน boost ประมาณร้อยปอนด์
อ๋อร้อยปอนด์เออซึ่งตัวหน้ายาวคันนี้ตามกำหนดการก็จะวิ่งงาน
ครับ
Racing Mania สนามแรกที่สุราษฎร์อ่าเอาเป็นว่ายังไงได้เจอคันนี้ในเวอร์ชันใหม่แน่นอนไอฝาก
น่าครับ ครับ โดย
เอฟ ซี นะครับผม ติดตามนะครับหน้ายาวคันนี้ด้วยนะครับ วิ่งอย่างที่บอกไม่ถึง สามร้อย เมตรดี เจ็ดจุดหก เลยนะก็ติดตามครับสามร้อยเมตรยังเร็วขนาดนั้น
ความ ครับผม
ถ้าวิ่งเต็มเส้นจะขนาดไหน
ครับเดี๋ยวครับผม
โอเคครับ ฝาก เอฟ ซี ทุกคนนะครับ บางยาแพรกนะครับผมติดตามเชียร์ช่างแจ็คด้วยนะครับผมโอเคครับ
ครับ ครับผม
ขอบคุณมากครับพี่วันนี้ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
บี อาร์ ซี Racing Team go further go faster.